สวัสดีครับผม สวัสดีครับ โย่สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Nenine ครับผมและในวันนี้นะครับผมเราจะ มาทำอะไรดีครับ วันนี้เรามาทดลองการ stream นะครับผม ทดลองการ stream ชั่วคราว ว่าจะเป็นยังไง ก็คือ อันนี้เนี่ยจะเป็นแบบไม่สาธารณะ ก็จะเป็นแบบว่าที่เขาเรียกไงดี <laughs> เอ๊ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ได้เปิดสาธารณะแล้วเว้ย <laughs> มีคนเข้ามาได้ไงวะ เฮ้ยสวัสดีครับ เฮ้ยคนนี้ เฮ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เฮ้ย เดี๋ยวไม่ได้ตั้งใจเปิดคือในคลิปนี้นะครับผม เดี๋ยวประเด็นผมขอตั้งค่าแบบคือเผื่อ นะเผื่อคนที่บ้านเดินผ่านมาเดี๋ยวชิบหายหมด โอเคครับสักครู่นะครับสักครู่นะครับ โอเค คือตอนนี้นะใครอยากถามอะไร ถ้ามีคนดูอยู่นะ อยากถามอะไรผมเนี่ยถามมาได้เลยนะ ผมจะตอบให้เป็นการส่วนตัวแล้วกันนะครับผม คือช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยจะว่างที่จะทำคลิปเท่าไหร่นะครับผมก็ถามว่าว่างไหมก็อาจจะว่างแต่ว่ามันไม่ค่อยจะมีอะไรทำนะครับผม ช่วงนี้แม่งว่างชิบเป่งเลยนะครับ โอเคโอเคโอเคสวัสดีครับ สวัสดีครับผม ตอนนี้เข้ามา2คนแล้วนะครับยินดีต้อนรับครับ โอเคครับ ผมทำอะไรได้บ้างเนี่ย ดูก่อนดิ คืออันนี้เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกของผมนะ ผมก็จะไม่รู้ว่าผมจะต้องทำอะไรยังไงนะครับผม เช อะไรครับเนี่ย อ่านไม่ออก ส่งอะไรมาเพื่อน ฮาร์ฟอ๋อ ดีครับไอเติ้ล เฮ้ยสวัสดีครับ โอเคครับมีใครสงสัยเนี่ยอยากถามอะไรผมมาได้นะ อันนี้ถือว่าเป็น Q&A แบบ special แล้วกัน ถามมาได้เลยนะครับ ไลฟ์เกมโชว์ไหมครับ คือก็อยากไลฟ์นะ แต่ว่า คอมกากคือดูสภาพกล้องก็รู้เนี่ย คือกล้องไม่อย่างกาก คอมก็คงกากตามกล้องนั่นแหละครับ ก็ตามสภาพเลยนะ <laughs> ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วจังหวะนี้ ใช่ฮะ เนี่ยผมทำอะไรได้บ้างเนี่ย อ๋อ นี่ โอเคน่าจะเป็นแบบ real time นะอะไรอย่างเงี้ย ยัง แก้ไขไลฟ์อยู่นะครับ ไก่อะไรไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันครับ ถาม ไก่เกิดก่อนเพราะว่าถ้า ไม่มีไก่ก็ไม่มีไข่เพราะว่าไก่วิวัฒนาการมาจากสัตว์อื่นนะ คำถามนี้โคตรแบบ basic เด็กน้อยเขาถามกันนะครับ ขอตังค์หน่อยครับเป็น FC มานาน ขอตังค์เหรอ เอ้ยมันก็มาบ้านกูดิ ไอ้ <laughs> เติ้ลมันก็มาบ้านขอตังค์กูดิไอ้หยอกหยอก รอดังแป๊บเดี๋ยวให้ตังค์เดี๋ยวตังค์เพื่อนนะ ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ ช่วงนี้ผมก็สบายดีครับคือผมกำลังอยู่ในช่วงฝึกงานนะครับกำลังเก็บตังค์ซื้อคอมอยู่คือถ้าผมมีคอมดีๆเนี่ยผมก็อยากจะไลฟ์สดที่แบบว่ามันเป็นทางการมากกว่านี้ครับผมก็อยากให้มันแบบ เป็นชิ้นเป็นอันนะครับคือตอนนี้มันดูจะเละเทะมากๆเลย ใช่ครับผม ในส่วนเรื่องของทำคลิปเนี่ยคือที่ผมไม่ได้ลงอะไรคือผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรผมก็เลยคิดว่าอยู่เฉยๆไปก่อนแล้วกันยังไม่ทำอะไรดีกว่า นะครับ ใช่ แม่งจักเกย์ <laughs> โอ้ยรั่ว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 ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น <laughs> สุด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  แล้วถามว่าคุณเป็นไงบ้างครับผม ชื่ออะไรครับเนี่ยคิวเหรอผมขอเรียกคิวก่อนแล้วกันนะผมไม่รู้นะครับ คุณคิวครับเป็นไงบ้างครับผม ได้ข่าวว่าติดเรียนเหมือนกันนี่ครับ คุยพูดคุยกันได้ครับผมถ้าจะไปกันแล้วเล่นก็ บอกไว้ได้เลยครับหรือว่าจะไปเลยก็ได้นะผมก็จะเปิดไลฟ์สักประมาณ20นาทีคือผมจะทดสอบ พวกระบบของไลฟ์นะครับว่าช่องผมเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะตอนนี้ ก็ นั่นแหละครับ ถ้าถามมาให้เล่นเกมคือคอมน่าจะยังไม่ไหวนะครับผมใช่ โอเคพี่ไปก่อนนะครับโอเคครับเจอกันครับผมคุณธนาพรครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ เจอกันครับเพื่อนเจอกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันครับ เฮ้ยพี่ครับพี่ครับเฮ้ยสวัสดีครับว่าไงครับผมว่าไงครับคนใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับ สงสัยอะไรถามได้ครับผมตอบให้หมดครับผมอาจจะตอบกวนๆครับเพราะว่าเป็นสไตล์ผมอยู่แล้วผมเป็นคนกวนตีนนะครับ <laughs> หยอกหยอกครับก็คุยกันได้ครับคุยได้คุยดีครับผม นะ คือนี่เป็นไลฟ์สดครั้งแรกนะครับที่ผมจะ ฝึกทำนะผมไม่เคยไลฟ์สดมาก่อนนะครับใช่ นะครับผม อะไรครับเนี่ยขี้หล่อจังครับใช้ skincare อะไรครับผม ไม่ได้ใช้เลยผมไม่ทาครีมครับ หล่อไงวะไม่หล่อเลยหน้าตาก็บ้านๆหน้าตาบ้านๆครับ ไม่หล่อไม่หล่อ ถามอะไรถามได้นะครับ ชิวๆครับเป็นคนชิวๆ แล้วคือแบบแม่งไม่มีให้ปิดกล้องเนี่ยแล้วถ้าสมมติว่าผมอยากจะพับกล้องเนี่ยผมจะทำยังไงก่อน อันนี้มีแชร์หน้าจอนะ ฮะ อันนี้ entire screen ก็อยากจะแชร์ดูแต่ว่าผมจะเอาไปแชร์ตอนที่ผมทำส่วนตัวกันนะเผื่อมีปัญหาอะไรนะครับ ใช่ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ปวดคอครับแก้ <laughs> ปวดคอภาษาอังกฤษหรือเปล่าไม่ใช่เปล่า ให้เอากล้องไปนั่งเก้าอี้ครับ คืออะไรพัก กล้อง โอเคหามาก โอเค อ่ะอันนี้มันเป็นกล้อง คอม นะดูนี่จิ้มเงี้ยนะจิ้ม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 นะก็ตามนี้ตามสภาพเลยนะครับ <laughs> โคตรแบบ อันนี้คือผมไม่เคยไลฟ์สดมาก่อนนะย้ำอีกทีนึง ดูว่ามีใครบ้าง ตอนนี้คนเข้ามาแล้ว5คนนะครับเคยเข้ามา5คนโอเคนะครับ ทางนี้ อ๋อ อะไรครับเนี่ยโหลด OBS ดีแล้วก็ช่วงนี้เล่นเกมอะไรบ้างโอเคตอบอันแรกก่อนนะช่วงนี้เล่นเกมอะไรครับผมคือปกติแล้วเนี่ยผมจะเล่น Roblox กับ Minecraft เฮ้ยเดี๋ยวว่าผมลองไลฟ์สด Minecraft ดูป่ะถ้าแบบว่าจอผมมันทำงานไหวแบบมันทำงานไหวแล้วแบบเล่น Minecraft ได้อะก็โอเคนะเว้ย แม่งเจ๋งอะถ้าเล่นได้ก็โอเคนะครับ โอเค ใช่ครับ โหลด OBS ดิ สภาพคอมได้เดี๋ยวบอกให้ว่าคอม gen อะไร i3 Gen 4 CPU on board เอ้ยการ์ดจอ on board ไม่มีอะไรแรม12แค่นี้จะไปโหลดอะไรได้ครับพี่ชายพังหมดแล้ว ใช่ไหมเพื่อนพังหมดแล้วพังหมดแล้วนะ โอเคครับช่วงนี้ก็ชิวๆครับ ช่วงนี้ก็ชิลครับแค่เทอมก่อนงานเยอะมากๆเลยไม่ค่อยมีเวลาเลยแต่เทอมนี้น่าจะหาเวลาทำอะไรหลายอย่างได้เลยครับผม เข้าใจเลยครับผมช่วงนี้เนี่ยไม่ว่าจะใครนะคือเด็กทุกระดับชั้นเนี่ยคือจะมีปัญหาเรื่องงานกันมาก ครับผมก็ไม่ค่อยมีเวลา อันนี้เข้าใจแล้วผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมให้แบบผ่านพ้นช่วงเวลาที่อาจจะยากลำบากนะครับผมผมเข้าใจเลยนะครับผม แต่เทอมนี้น่าจะหาอะไรทำได้หลายอย่างใช่ครับผมช่วงเทอมสองเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่แบบว่า ค่อนข้างจะชิลขึ้นมานิดนึงแล้วแบบ มันเป็นช่วงที่แบบว่าสมมติว่าอาจจะแบบจบปีนี้อาจจะไปเรียนต่อที่ไหนหรือเปล่าก็แบบมันยังมีงานน้อยกว่าหรือว่าอะไรที่มันสบายกว่า นะครับก็ใช่ครับ ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องการตอบคำถามเท่าไหร่นะก็ขออภัยด้วยคืออันนี้ผมพยายามฝึกอยู่นะครับอันนี้คือเป็นการไลฟ์สดครั้งแรกของผมนะย้ำอีกทีหนึ่ง ไลฟ์สดครั้งแรกของผมนะครับใช่ครับ ก็น่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยกว่าจะแบบเข้าร่องเข้ารอย คือแบบ อันนี้คือมันเป็นการพูดแบบ real time ที่ผมอาจจะพูดผิดผิดถูกถูกได้ตลอดเวลาเว้ย ครับขออภัยด้วยครับก็ พูดอีกทีหนึ่งก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับที่กำลังเรียนอยู่ณตอนนี้นะเพราะว่า คือพวกเราเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนที่มันดูตอนนี้นั่นก็คนแบบรุ่นราวคราวเดียวกันที่กำลังเรียนหนังสือกันนะหนักหนาสาหัสเลยตอนนี้ผมเองก็หนักเหมือนกันนะครับผม แปะลิงก์ไว้แปะลิงก์ดิสดีไนเฮ้ย Discord เหรอ ใช่ครับผมจะว่าไปผมมี Discord ของตัวเองนะสำหรับคุณคิวถ้าคุณคิวเล่น Discord เนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เล่น Discord ใช่ไหมผมแปะลิงก์ให้ผมจริงๆแปะลิงก์ไว้ที่โปรไฟล์ช่องแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวผมแปะลง ไลฟ์อีกทีก็ได้นะครับผม เพื่อนะครับเราเข้ามาคุยกันใน community ได้ครับผม แล้วก็ก๊อปลิงก์ไปวางก็ได้นะ ใช่ครับ โอเคถ้าลิงก์ใช้ไม่ได้บอกนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใหม่ให้นะครับ โอเค4คน3คน สวัสดีครับคุณโอมากาเสะไอทีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ย FC ครับ เฮ้ย FC ครับ FC ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ FC คิดยังไงกับเกม Neo Soccer League ครับผม เกมนี้ผมว่ามันก็ ดีนะเกมเตะฟุตบอลใน Roblox เนาะก็ เกมดีว่ะไม่รู้ไม่เคยเล่นนะครับผมไม่เคยเล่น ใช่ครับยังไม่เคยเล่นครับ ถ้าเคยเล่นแล้วเนี่ยแบบเดี๋ยวมาพรีวิวให้ฟัง ใช่ เกมอย่างกากไม่กินอย่างค่อยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นมีผู้ชมท่านอื่นกำลังดูอยู่นะเพื่อนใจเย็นนะ ใจเย็นครับใจเย็น เฮ้ยอย่าเพิ่งมาเลี้ยงกันนะเดี๋ยวก่อน โดนจ้างมาเท่าไหร่ครับฟรี ผมเป็นสายฟรีตลอดชีพคือผมเนี่ยไม่เคยเติมเกมสักครั้งในชีวิตครับผมสายฟรีตลอดชีพเลยทุกคนอ่ะ แน่นอนระดับผมละฟรีแล้วครับไม่ใช้ตังค์นะผมไม่ใช้ตังค์ นะครับ โหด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 บอกเลยโหดโหดนี่สแปมสแปม โอเคเดี๋ยวจะปิดไลฟ์นาทีที่15แล้วกันนะเดี๋ยวผมจะไปว่าจะไปทดสอบพวกระบบไลฟ์สดไปก่อนแล้วกัน คือ ไม่มีคนอื่นนอกจากคุณคิวมาดูผมเลยตอนนี้ผมก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะยังไม่ได้จริงจังขนาดนั้นแต่ว่าแบบโอเคผมก็ได้หมดอะตอนนี้ <laughs> ยังไงก็ได้ครับผมคือ ผมก็ไม่ค่อยได้ลงอะไรด้วยคนเลยไม่ตามมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะมันก็สมควรแล้วล่ะที่แบบไม่ลงอะไรก็ไม่มีคนดูก็โอเคปกติ พี่ครับพี่มีสแกนนะครับ inbox ส่วนตัวเพื่อน DM มา DM มาเดี๋ยวมีให้สแกนแน่นอน อย่า <laughs> คิดยังไงกับเกม Arknight ครับอันนี้ไม่รู้จักนะ ไม่รู้จักครับผมไม่รู้จักครับเกม Arknight คือเกมอะไรครับผมใครรู้คอมเมนต์มาครับผม คอมเมนต์มาครับ สุดจัดสุดจัด ด่าคนชื่อเติ้ลหน่อยครับจะได้นอนหลับฝันดี เงินไม่มางานก็ไม่เดินอ่ะเนาะเงินไม่มางานก็ไม่เดินอ่ะ นะครับ เงินหยอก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 ล้อเล่นล้อเล่น โอ้ยไม่เอาไม่อยากด่าเพื่อนครับเพื่อนผมเป็นคนดีครับผมไม่อยากด่าเพื่อนครับ เข้าใจครับผมไม่อยากด่าเพื่อน เอ้ยถูกต้องครับช่องนี้ไม่สนับสนุนความรุนแรงใช่ไหมครับไม่สนับสนุนครับผมใช่ใช่ครับผม ตอนได้คอมใหม่แล้วจะทำอะไรบ้างเหรอครับคือผมเนี่ยวางแผนไว้ว่า ผมอาจจะทำแบบเป็นแนว เป็นมูฟวี่หรือว่าเป็นหนังคือผมจะชอบอะไรที่เป็นหนังครับคือจะใช้ Minecraft เนี่ยเข้ามาช่วยทำจริงๆก็ถามมีเกมอื่นไหมมีไหมก็มีคือผมอยากอัดเกมอื่นแต่ถ้าก่อนช่วงเวลาที่ผมจะมีคอมใหม่เนี่ยผมว่าผมจะใช้ไอ้คอมเครื่องเนี่ยลองอัดเกมอื่นๆดูที่แบบว่ามันพอจะทำได้แต่ถ้าไม่ได้ก็ค่อยไป plan ที่ผมจะใช้คอมใหม่แล้วถ้าถามว่าทำอะไรบ้างก็ผมเนี่ยได้ซื้อเกมใน Steam ไปบางส่วนแล้วนะครับผมก็เพื่อที่จะเตรียมไว้มาเล่นเอามาอัดหรือว่าให้ผู้คนได้ดูกันนะหรือถ้าเป็นคลิปทั่วๆไปสอน tutorial อะไรแบบที่มันผมอยากจะสอนหรือว่า ผู้ชม request มาเนี่ยผมก็จะทำให้นะครับผมคือผมยอมรับนะว่าเรื่องประสิทธิภาพในการตัดต่อคือผมห่วยแต่ส่วนหนึ่งเลยคือ CapCut เว้ยแม่งติดโปรแล้วผมต้องซื้อเสียเงินเพื่อจ่ายมันตลอดผมก็เลย นะมันก็เลยแบบ ผมก็เลยเลี่ยงที่จะไม่ค่อยซื้อ CapCut Pro แล้วมันเลยทำให้การตัดต่อผมเนี่ยมันถูกจำกัดครับผมมันเลยต้องกากมากๆนะคือผมเลยพยายามจะพูดเร็วๆนะผมอะไรประมาณนี้นะครับผมคือพยายามจะพูดเร็วๆนะใช่ครับผม อะไรเนี่ยโนเนมเมื่อกี้ใครข้างหลังหลุดเฟรมน้องกูเองแหละเพื่อนน้องกูเองแหละคือกูปิดกล้องไม่ได้กูปิดกล้องไม่เป็นนะมันปิดกล้องยังไงอ่ะ มันปิดกล้องไงวะ ถ้าปิดได้ปิดไปนานแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนเลย มันปิดกล้องไงวะ อ่ะนั่นแหละก็ตามนั้นมันไม่คืออันนี้มันใช้คอมพิวเตอร์แบบจากไลฟ์สดใน YouTube โดยตรงไงไม่ได้ใช้ OBS นั่นแหละ ตามนั้นเลย มาดูให้สุภาพช่องนี้เด็กเขาดูเยอะ เอ้ยเล่นอะไรกันวะมึงสองคนเนี่ย ช่องนี้คนอื่นเขาดูกันอยู่คอมเมนต์อะไรกัน เอ้ยไม่มืออาชีพเลยกู <laughs> ใจเย็นดิเพื่อนใจเย็นใจเย็น สวัสดีครับสวัสดีครับ เซียนมวยข้าวเหนียว20โคตรโหดโคตรโหด รุ่นใหญ่มาว่ะเอ้ย OBS แน่นอนครับ OBS คือตอนนี้คอมไม่แรงพอที่ใช้ OBS เลยถ้าใช้ได้คือแบบโคตรเฟี้ยวนะ พี่ใช้หูฟังอะไรครับขอดูหน่อย เนี่ย หูฟัง นะจ๊ะหูฟัง ของอะไรวะของ MSI หูฟังของ MSI นะครับ หูฟัง MSI ใช่ครับหูฟัง MSI อยากเห็นพี่เล่น Line Ranger คือตอนนี้อ่านไลน์ไม่เป็นกูคือมั่วไปหมดแล้ว <laughs> สภาพแบบเลเวล1มาอ่านไลน์นะ ยำเละเลยทีนี้อยากเห็นพี่เล่น Line Ranger ครับ Line Ranger ไม่เคยเล่นมาก่อนครับน้องพี่ไม่เคยเล่นมาก่อนครับ <laughs> เก่งเลยเว้ยเพื่อนกูนักธุรกิจ เฮ้ยต้องแล้วล่ะอยากเป็นนักธุรกิจพอดีเลย ตัดตัวตึง Minecraft มาใช่เอ้ยตัวตึงของจริงว่ะเบสวอลดิวันเนี้ย ตัดผมทรงอะไรครับ ลองทรงสูงไว้หน้าไว้บนแค่นั้นแหละ ดูฟันหน่อยโอ้บ้าเห็นด้วยเลยครับ CapCut ตอนนี้ใช้ตังค์เยอะมากโปรแกรมตัดต่อดีๆก็ใช้ยากซะเหลือเกิน จริงครับผมคือ มันคือแบบว่าแรกๆนะผมใช้แบบดีมากเลยนะหลังๆเริ่มกินมันเริ่มเอาแบบตังค์เยอะมากแล้วแบบ ผมไม่ไหวแล้วคือผมถึงอยากจะตัดในคอมทีเดียวส่วนหนึ่งนะเพราะว่าคือในคอมเนี่ยมันผมอยากจะซื้อลงโปรแกรม Premiere Pro ไปเลยไม่ใช่ Premiere Pro ดิ ถูกแล้ว <laughs> Adobe Premiere Pro ถูกแล้วใช่นั่นแหละครับคือผมอยากใช้โปรแกรมที่แบบมันเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปที่แบบ มันมีคุณภาพสูงกว่าแล้วก็แบบที่ไม่ต้องมาตั้งชำระรายเดือนอะไรเงี้ยโหผมต้องชำระ200 บาทต่อเดือนคือผมก็เลยเลิกใช้ไปเลยนะแต่ก็ยังมีอยู่ในเครื่องนะผมก็ยังมีอยู่ในเครื่องนะแต่ว่านั่นแหละผมก็เลย ไม่ค่อยอยากจะอัปโหลดคลิปอะไรเท่าไหร่ไม่ค่อยอยากจะตัดต่อนะเพราะว่าตัดต่อไปคือได้คลิปไม่ค่อยมีคุณภาพนะครับผมใช่ครับประมาณนี้ ทำไมหน้าสว่างจังครับกล้องกาก ตามสภาพ เทรดดีนายเทรดดีนาย <laughs> เฮ้ยใจเย็นเพื่อนเอาเงินทุนไหนเทรดอะ ใจเย็นใจเย็นครับขอวิธีลดสิวหน่อยครับ อย่านอนดึก แล้วก็ ตื่นมาก็ล้างหน้าแปรงฟันให้เรียบร้อยซะนะ นั่นแหละ เทรด Forex โอ้โหเพื่อนใครไปเทรดวะตายห่า <laughs> เล่าเรื่องแฟนให้หน่อยครับ แฟนกูมีไรแฟนกูก็แฟนกูดี เฮ้ยเติ้ลไม่มีแฟนหยอกหยอก ไม่เล่าเรื่องแฟนหรอกหยอกเลย คิดยังไงกับดราม่ายังเจกับมารีครับ คิดยังไงเหรอครับก็ สมควรโดนละ ยังเจอ่ะไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่ามันเป็นหาโดนหาอะไรครับ <laughs> มั่วบ้านงานนะครับแต่ว่าเท่าที่ติดตามมาคร่าวๆเนี่ยก็แบบ ยังเจ มันไม่ดีจริงไม่ดีก็ นั่นแหละครับผมจะสร้าง เขาเรียกไงอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงคือผมคอมเมนต์คนอื่นไม่เป็นเว้ย <laughs> ไม่อยากพูดนะแต่นั่นแหละเราก็รู้ๆกันอยู่นะว่าเป็นยังไงนะใครถูกใครผิดนะครับเรารู้อยู่แล้ว CapCut มีอาการหิวเงินสงสัยใกล้จะล้มละลายชัวร์ ตั้งแต่2 ปีก่อนอ่ะมันเริ่มแบบเก็บทีละ5 บาท10 บาทแล้วมันเริ่มแบบ อะไรก็ติดโปรแล้วแม่งกะจะแบบโหเอาหมดบ้านอ่ะ ที่ยิ่งตังค์ไม่ค่อยจะมีอยู่ปะโถเก็บหมดตัวเลยทีนี้ พี่โชว์ฟันหน่อยครับ โชว์ฟันเหรอ ไอ้ฟันขาวเห็นปะกูฟันขาวเพื่อน ฟันขาวฟันขาว ยังเจพ่นควัน แม่งโคตรจะแรปเปอร์เลย โอเคครับใครมีคำถามอะไรเด็ดๆที่เกี่ยวกับ การลงคลิปของผมเนี่ยผมอยากจะแบบ ไอ้นี่นะอยากจะตอบให้มันชี้เขาเรียกเคลียร์ไปนะครับใช่ครับผม Donate ขึ้นจอไหมครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันทำได้แต่ว่ายังไม่เคยลองคือตอนเนี้ยเดี๋ยวจะกลับไปเสร็จตรงเนี้ยเดี๋ยวจะศึกษาทุกอย่างเลยพวก donate ขึ้นจอแต่ว่าถามว่าตอนเนี้ย ถ้า donate ขึ้นจอนี่คือทำตัวแบบขัดนะตอนนี้คืออาการหิวเงินปกติ Nenine ไม่เคยเปิดรับ donate นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือถ้าคุณดูในคำอธิบายช่องผมนะตอนนี้แม่งกลายเป็น donate ไปแล้วคือเหตุผลที่รับ donate นะครับก็แค่วางไว้เฉยๆเผื่อใครไม่รู้จะโอนเงินเข้ามาก็โอนเข้ามาได้เลยแต่ไม่เป็นไรนะไม่โอนก็ไม่เป็นไรผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับก็มีงานของตัวเองทำอยู่เนาะแต่โอนมาก็ดีนะครับโอนมาก็ดีครับถ้าไม่โอนมาเนี่ยก็ ยังไงยังไงอยู่นะ <laughs> อยากดูซีรีส์100 วัน ต่อครับพี่จะมีโอกาสทำต่อไหมครับ ทำต่อไหม ถ้ามีไม่ได้ผมไม่ใช่คนที่จะรออุปกรณ์พร้อมแต่ว่า ทำต่อแน่ๆถ้ามันติดปัญหาหลายอย่างเลยคือข้อแรกคือบ้านไม่อำนวยสะดวกนะคือไอ้เติ้ลมึงเคยมาบ้านกูเพื่อนมึงจะรู้ว่าบ้านกูเนี่ยมันไม่เหมาะกับการทำช่องเว้ยใช่คือตรงเนี้ย ตรงนี้คุณเห็นอยู่เนี่ยตรงเนี้ยข้างหลังคอมผมอะแม่งคือหน้าบ้านเว้ยแล้วเป็นหน้าบ้านที่แบบว่าจะใครก็ไม่รู้เนี่ยที่เดินผ่านมาแม่งจะได้ยินผมพูดแล้วคือคุณเคยเห็นผมเวลาทำคลิปมาก่อนเนาะผมจะ พูดเบาๆประมาณหนึ่งแต่ถามว่าดังมันก็ดังแล้วคนเดินผ่านก็ถามว่าเอ้ยพูดอะไรเองทำอะไรทำขายของเหรอทำเกมเหรออะไรเงี้ยคือเขาเหมือนรู้ว่าผมแม่งตะโกนโคตรดังเลยเวลาเล่นเกมผีอ่ะสภาพนั้นเลยนะ คิดยังไงกับเพื่อนที่ไม่ช่วยเราทำโปรเจกต์ครับ ก็ ถ้าเป็นผมนะผมด่าแม่ง ไม่ช่วยทำโปรเจกต์คือเขาหาแบบทวงไง งานการไม่ทำคือไม่ทำโปรเจกต์รู้ไหมเนี่ยไม่ทำโปรเจกต์มันไม่จบนะครับเราต้องจบนะ ใช่ โปรเจกต์ไม่จบนี่คือชีวิตก็จบเพราะเราจะไม่จบปี3นะเพื่อน คิดยังไงกับเพื่อนที่ทำทรงถ่าย <laughs> แคนว่าแล้วลงเวลาแล้วพิมพ์ว่าทำคนเดียวเหนื่อยวะ ใจเย็นใจเย็นมึงอย่าเพิ่งมาเหน็บแนมกันในนี้ Discord มีเราคุยกันได้ใจเย็นพี่ชายใจเย็นครับ คิดยังไงกับเพื่อนที่ทำโปรเจกต์แล้วต้องรอเพื่อนสั่งงานตลอดครับทำคนเดียวไม่เป็น เอ้ยเพื่อนเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งมาเดือดกันในนี้ ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็น คือนะใจเย็นก่อน เราต้องใจเย็นเพื่อน อย่าเพิ่งทะเลาะกันในนี้ <coughs> โอเค รู้สึกว่า คุณคิวน่าจะไปแล้วล่ะนะฮะ ใช่ครับคุณคิวไปแล้ว คือตอนนี้ผู้ติดตามมี <laughs> คนเดียวที่มาดูไลฟ์กูคือคนชื่อคิวครับคนคิวคุณคิวที่เหลือก็เพื่อนผมเอง คิดยังไงกับเพื่อนอ๋อไม่ใช่อันนี้เดิม ไนกี้หรือ Adidas ครับ แน่นอนนี่ครับก็ต้อง ไนกี้สิครับไนกี้แน่นอนครับว่าผมมีไนกี้แต่ว่า กูก็มี Adidas เหมือนกัน เอายังอยู่เหรอแล้วทำไมในนี้มันบอกว่าไปแล้ว เอ้ยสงสัยระบบโอเคขอโทษครับขอโทษครับน่าจะ ผมน่าจะดูยังไม่คือผู้ติดตามมันต้อง 10,000 อ่ะมันถึงจะปลดล็อก feature ของไลฟ์สดทั้งหมดคือจะได้ 1,000 มันก็ได้แค่บางส่วน ใช่มันก็ได้เท่าที่ได้เนาะ ใช่ แต่คิดไม่ออกนะครับว่าจะคุยอะไรเฉยๆอ๋อไม่เป็นไรครับเข้าใจได้ครับเพราะว่า คือตัวผมเนี่ย มันยังไม่ค่อยมีอะไรเด่นชัดเว้ยตอนนี้มันยังแบบมันยังดูแบบกราฟมันยังนิ่งๆอ่ะดูไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่จะมีความสงสัยในตัวผมเนี่ยก็ไม่มีไม่แปลกครับผมไม่ว่าโอเคผมเข้าใจครับผมไม่ต้องซีเรียสครับไม่ต้องซีเรียส ผมเป็นคนเข้าถึงง่ายนะผมอาจจะเป็นคนพูดจาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถามว่าจริงใจครับเวลาเราจริงใจก็จริงใจนะครับไม่โกหกแน่นอน อาจจะโกหกบางเรื่อง อีก น้ำติดบีทแล้วปิดไลฟ์ได้ไหมครับเดี๋ยวแชทจะระเบิด <laughs> ยังเดี๋ยว อุ้ย23แล้วอะยังไงเดียว25ค่อยปิดอ่ะ25เดี๋ยวค่อยปิดก็ได้ปิดจริงๆนะคืออันเนี้ยเดี๋ยวจะกี่โมงแล้วอะ4 ทุ่มแล้วเดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนแล้วนะจ๊ะ4 ทุ่มยังไม่อาบน้ำเนี่ยโคตรเน่าเลย คิดยังไงกับคอมเมนต์ครับ ก็ มันแหละตามสภาพ คนฉลาดโดนฆ่าหมดนั่นแหละ ยอมไม่ได้ดูถูกเขมร คนดีแล้วก็เฉยๆถ้าเขาไม่ดีกับเราเราค่อย มันก็รู้ว่าพวกเราเป็นรอดอ เดี๋ยวเจอกัน ถ้าวันไหนถูกเรียกตัวไปใช้แทนก็นั่นแหละเดี๋ยวได้เจอกัน จะเอา F16 ล่อกระบาลเลย <laughs> พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย โอเคครับ โอเคแต่5จะ25ละโอเคผมจะขอปิดไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคือ เดี๋ยววันถัดไปผมอาจจะเปิดไลฟ์อีกนะเดี๋ยวจะมาเล่า เล่าประสบการณ์ไปแข่งได้คราวหน้าเล่าแน่นอนแต่ว่าตอนนี้จะขอปิดไลฟ์ก่อนนะเพราะว่าผมเนี่ยจะต้องไปนอนแล้วนะครับผมคือ ง่วงแล้วนะครับพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้านะครับผม โอเค ก็สวัสดีครับผมคุณคิวนะครับผมก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูไลฟ์ของผมนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์นะครับก็ อยากจะขอบคุณมากนะเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆเลยนะโอเคผมจะปิดแล้วนะครับผมนะครับใน3 2 1สวัสดีครับ